แล้วตอนนี้นะคะอยู่ที่ช่างชุยนะคะ แล้วก็ข้ามถนนแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ไม่ควรทำนะคะ ตามมาค่ะ เขาขายของเก่า ดิฉันก็นั่งขาย <laughs> ใต้ตื่นตูมเนี่ยถ้าเห็นร้านอาหารหรือว่าร้านขนมเนี่ยจะนั่ง ช่างชุย ทำอะไรช่วย <laughs> ช่วยนะเราเนี่ยดูดิเราก็จะมาเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์เราสวัสดีค่ะพี่ต่ายต้องให้เราสวัสดีค่ะพี่ปู
ใช่ใช่รดน้ำสังเนี่ย
จะมีโอกาสได้ใช้ไหมอ่ะนะคะรายการต่ายตื่นตูมนะคะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้เลยค่ะเอก Improvise Art ตีตะเล็ด จะบอกว่าที่พามาเนี่ยสายทานเนี่ยนะคะต่ายตื่นตูมเนี่ยไม่มีฝีมือในเรื่องของการวาดภาพเลย ในที่สุด ต่ายตื่นตูม ต่ายตื่นตูม ค่ะแล้วตอนนี้นะคะต่ายตื่นตูมนะคะพามาที่ช่างช่วยค่ะจะพาไปไหนนั้น เดี๋ยวตามมาเพราะยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ที่ร้านนี้ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ขายของเก่าครับ
ของเก่า
ของตกแต่งของเก่า
นี่เขาขายของเก่าดิฉันก็นั่งขาย <laughs> ขายได้นะคะนี่ก็ของเก่า
เท่าไหร่คะ
ช่างชุย ช่างชุยเมื่อก่อนเรามักจะใช้คำนี้ในความหมายที่แบบว่า ทำอะไรช่วย <laughs> ช่วยนะเราเนี่ยเลยแต่ที่เนี้ยช่างชุยเนี่ยความหมายมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรล่ะรู้ป่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไว้ค่อยหามาให้ ไม่รู้
หาเพื่อนเพื่อนไม่คุยด้วย
ไม่มีใครคุยด้วยจะเดินพูดอยู่คนเดียว อ้าวดูดิเราก็จะมาเซอร์ไพรส์เขาเซอร์ไพรส์เราสวัสดีค่ะพี่ต่ายต้องให้เราสวัสดีค่ะพี่บวยอย่างนี้กันสิ
สวัสดีครับตายว่าไงครับ
สั่งมงคลที่เขาแต่งงานน่ะเหรอ
รู้จักไหม ใช่ใช่รดน้ำสังเนี่ย
จะมีโอกาสได้ใช้ไหมอ่ะ
เอ้ยสังนี่ใช้ได้คือเขามีความมงคลตั้งแต่
เป็นสิริมงคลใช่ไหม
ใช่ก็เป็นอาวุธพระนารายณ์ เป็นอาวุธพระพรหม เป็นอาวุธขององค์มหาเทพหลายองค์แล้วก็ สังนี่ก็บอกว่าเป็นโอเคเป็นเคยเป็นพระพรหมมาก่อน
อื
แล้วก็เกิดอิจฉาพระพรหมธาดาที่ตัวเองไม่ได้เป็นหัวหน้าในการสร้างสวรรค์
ม อันนี้คือเป็นตำนานจริงๆใช่ไหม
สร้างเขาพุทธเมรุใช่ตำนานของพรหมศาสนาพราหมณ์ฮินดู
อืม
พออิจฉาเสร็จแล้วพออิจฉาปุ๊บพรหมอิจฉาปุ๊บก็เป็นอวตารก็คือไปจุติเกิดมาเป็นสังยักษ์ใต้ทะเลคอยขัดขวางและพระพรหมธาดาเองเนี่ยหลังจากได้เป็นหัวหน้าก็ได้รับตำราพระเวทจากพระศิวะทั้งหมดแล้วเปิดว่าสังเนี่ยก็ไปขโมยมาให้ลูกน้องไปขโมยมาขโมยมาเสร็จก็กลืนกินเข้าไป
อ่าฮะ อืม อืม
แล้วก็หนีอยู่ใต้ทะเลลึกเงี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้น พออยู่ใต้ทะเลลึกแล้วเนี่ยก็ร้อนถึงพระศิวะพระศิวะก็ให้พระนารายณ์มาตามพระนารายณ์ก็อวตารมาเป็นปลามีปางหนึ่งที่เป็นพระอวตารมี10
อืม
ปางในการอวตาร
โหเราเพิ่งเคยได้ยิน
ใช่ไหมก็อวตารเป็นปลาคุยดีๆไม่ได้ก็ในเมื่อท่านมีพระเวทข้างใน เลยล้วงล้วงก็เลยล้วงเงี้ยก็เลยล้วงจริงๆสังจะใหญ่มากเป็นใช่เป็นรอยนิ้วเป็นพระหัตถ์พระนารายณ์พระนารายณ์ก็เลยสาปนะ
อ๋อ อันนี้เป็นรอยนิ้วเลยอย่างงี้ใช่ไหมเขาเรียก
ว่าต่อไปนี้อะไรที่ออกจากสัง ล้วนเป็นมงคลทั้งสิ้น
อ
หลังจากนั้นก็เป็นรดน้ำสัง
ืม
หลักการเวลาเราดูอย่างเงี้ยว่าแบบเราจะเลือกเนี่ยเราจะเลือกแบบไหนเราต้องดูที่ตรงไหนว่าอันนี้คือสังที่perfect
ครับ
แล้วนะที่สวยอันนี้ถามด้วยความที่เราเพิ่งเข้ามา
สังปกติแล้วว่าคัดมา perfect อยู่แล้ว
อืม
คัดมาสังที่ร้านเนี่ยคัดมา perfect อยู่แล้วแล้วก็เนี่ยคือตั้งแต่แรกแล้วก็จะมีเนื้อหอยอยู่ข้างในนึกออกไหมก็ได้ขัดมาเป็นแบบนี้
ฮะ
อ๋อ
หรือขัดมาเป็นแบบนี้พอขัดเสร็จปุ๊บ
อะไรนะ
หลังจากนั้นปุ๊บอันนี้เป็นสังก็เรียกว่าตายในทะเล
อืม
เนี่ยโอ้สียังสวยลองดูดิสังตายในทะเลนี่แบบเนี่ยมันจะเป็นแบบโอ้ฟอสซิลอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมสังตายในทะเล
อืม
นี่พูดได้ไหมว่าสั่งอะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน
เกิดเราคิด สังเป็นองค์ประกอบหนึ่งครับอย่างแรกตัวเราเองก่อนจะบอกว่าตัวเราเองก่อนถ้าตัวเราเองเราไม่เปลี่ยนต่อให้
องค์ประกอบ
คาถาดีแค่ไหนของครูบาอาจารย์ดีแค่ไหนแต่ที่ของดีทั้งหมดถ้าตัวเราไม่ดีมันก็
ก็เท่านั้น
นอกปะเพราะนั้นตัวเราพอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองปุ๊บมันก็ดึงดูดสิ่งดี
โอ้ยขนลุกเนาะ
มันก็เป็นอย่างที่บอกว่ามัน พิธีพราหมณ์ถึงมีเป่าสัง
ขนลุก
เราไม่ใช่ว่าใครจะเป่าได้ด้วยนะ
เทวดาชอบฟังเสียงสังสังเอาไว้ใส่ในที่ดินปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ย
บอกเลย
เออ
เอาไปวางไว้หน้าพระพุทธรูปอะไรเงี้ยมันหลายอย่างบ้านบ๊วยครับโครงการชั้นช่วยครับก็เจอพี่ต่ายโดยบังเอิญก็เห็นแล้วก็จำได้เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
รุ่นเอสตีนะที่เขาจัดกัน
ไนตี้
จ้าจ้าจ้า
นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้
จ้า ขอบคุณครับพี่ต่ายได้ครับ
เรามาอุดหนุนพี่บวยกันใหม่เนาะยังไงก็ฝากเราพี่
สบาย
แล้ววันนี้นะคะรายการต่ายตื่นตูมนะคะพาคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้เลยค่ะเอก Improvise Art นะคะ อ่ะร้านเขาจะมีความหมายว่าอะไรแล้วก็ร้านเขาทำอะไรบ้างตามเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ เจ้าของร้านไม่บอกก็ต้องรู้ว่าเขาชื่อคุณเอกนะคะสวัสดีค่ะเอก Improvise ความหมายยังไงคะ
ใช่ครับสวัสดีครับ อ๋อก็จะเป็นด้วยลักษณะ สไตล์งานศิลปะของผมที่เป็นสไตล์ของตัวเองลายเส้นและที่แปลงที่เป็น แนวของตัวเองครับ
แล้วจะบอกว่าที่พามาเนี่ยสายทานเนี่ยนะคะต่ายตื่นตูมเนี่ยไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีฝีมือในเรื่องของการวาดภาพเลยไม่เคยชอบในเรื่องของการวาดภาพตอนสมัยเด็กๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยเราลองลองดูก่อนไหมเผื่อเราจะชอบเผื่อเราจะมีแบบ passion หรืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะลองดูว่าวันนี้ คุณเอกจะให้ต่ายทำอะไร เอาเป็นกระต่ายก็ได้ค่ะกระต่ายง่ายๆกระต่ายน่ารัก
ได้เอาเป็นแนวพวกสัตว์ไหมแมวกระ
ได้ได้ได้
ต่ายอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นธีมพวกสัตว์หมดเลย
ได้
ถ้าเป็นผมก็จะเริ่มจากอาจจะหูก่อน มันก็มีวิธีหนึงที่ทำให้มันดูขนนุ่มถ้าแบบเราลากตรงๆมันอาจจะดูแข็งแต่ว่าถ้าเราอาจจะยัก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 หน่อยมันก็จะทำให้ดูนุ่มดูฟู
อ๋อ อ่าป
อะไรเงี้ย พอในรูปดูเหมือนมันก็มีขนยาวแต่ก็เหมือนทางนี้ก็มีถ้าทางนี้เราก็ มาทางนี้
อันนี้มันหนูอันนี้มันหนู ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่ากระต่ายไงให้เป็นหนูคะ
คือมันไม่ต้องหลายๆครั้งหน่อย
คือจะต้องเป็นจำเป็นมันจะต้องเป็นคนใจเย็นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในการวาดรูปเนี่ยมันต้องใจเย็นเนาะ
อันแรกก็เริ่มแล้ว ก็อาจจะ ใช่ส่วนหนึ่งก็อาจจะใจเย็นอีกส่วนหนึ่งก็แบบอาจจะต้องวาดบ่อยๆอะไรเงี้ยครั้งแรกเลยมันก็อาจจะยังแต่เราก็อาจพอวาดบ่อยๆให้มันเริ่มชินมือขึ้นเริ่มรู้หลักขึ้นว่าต้อง
มันต้อง improvise เอาเอง
เส้นไหนอะไร
ได้แล้ว ในที่สุด เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันนะคะมาดูว่าแต่ลงสีกระต่ายแล้วจะเป็นยังไง
ลองทายนะครับว่าคุณสายทานจะทำรูปนี้ร่วงหรือรอด
เออ ไป
คือสไตล์สีน้ำจะ
จะซุ่มหรือจะตูม
เข้มหรืออ่อนอะขึ้นอยู่กับน้ำเราอยากให้มันสีมันเข้มเราก็ใช้น้ำน้อยถ้าสมมติเนี่ยเข้มเลยก็คือเนื้อสีเยอะ
เอา
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
โธ่
แต่ทานมาแล้วค่ะ
หัวศิลปะฉันก็มีอ่ะ เธอดู เธอดู
ว้าย
ๆอ่า
เดี๋ยว ตา ว้าวมาถามอาจารย์ก่อนว่าดิฉันลงสีเป็นไงบ้างคะ
โอ้จริงๆแล้วลงสีนี่ได้เลยสีน้ำอ่ะบางทีก็เป็นแบบเบาๆหวานๆด้วยเขาก็ลงด้วยสไตล์แบบเบาๆหวานๆได้เลยใช่น่ารัก
เนาะ แล้วก็มีลายเซ็นนะของคุณเอกด้วยนะคะแล้วก็ของรายการต่ายตื่นตูมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเอกมากๆเลยให้ฝากร้านหน่อยแล้วอยู่ตรง
ได้อยู่ ร้านก็จะอยู่ที่ช่างช่วยนะครับร้านจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็ที่ร้านก็จะมีทั้งงานศิลปะมีทั้งภาพวาดมีเวิร์กช็อปสอนวาดรูปแล้วก็จะมีทั้งงานเสื้อกระเป๋าผ้างานศิลปะต่างๆครับ เพจก็จะชื่อเลยว่า Improvise Art แล้วก็ IG ก็จะเป็น ake13_improvise art
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ประมูลสิประมูล
ฮะ
ประมูล เดี๋ยวเราจะไปทำเป็น
ยังทำไม่พอใช่ไหม
กระเป๋าหรือว่าเสื้อ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของสายทานในรายการต่ายตื่นตูมเนาะเดี๋ยวจะทำเป็นเสื้อแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาทำบุญแล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมกันดีกว่านะคะ
ว่าเป็นเสื้อน่ารักนะ
กระต่ายตื่นตูม